ในโอกาสนี้ครับผมขอสื่อสารไปยังสสและสวทุกท่าน ท่านอาจจะไม่ชอบแนวทางการเมืองของพวกเราในระบอบการเมืองปกติ แต่พวกท่านตรวจสอบผมได้ โจมตีผมได้ โหวตผมออกจากตำแหน่งก็ยังทำได้ แต่การโหวตให้รัฐบาลเสียงข้างมาก คือการให้โอกาสประเทศไทย เดินหน้าในแบบที่ควรจะเป็น ในโอกาสนี้ครับผมขอสื่อสารไปถึงประชาชน เราผ่านวันเลือกตั้งมาแล้ว แต่ภารกิจยังไม่สำเร็จ การเปลี่ยนแปลงประเทศจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่มีรัฐบาลเสียงข้างมาก ที่จะนำพาประเทศไปสู่ข้างหน้า ผมพร้อมแล้วครับที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของทุกคน
การได้รับโอกาสในฐานะพรรคที่ชนะการเลือกตั้งอันดับหนึ่งอย่างพรรคก้าวไกล จนนำไปสู่การรวบรวมเสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาล จนถึงนาทีนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคกำลังเจอกับบททดสอบมากมาย โดยเฉพาะการเดินเข้าสู่กระบวนการต่อสู้ทางคดี กรณีหุ้นสื่อไอทีวี ท่ามกลางความไม่แน่นอนที่พรรคก้าวไกลกำลังเผชิญขณะนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายฝ่ายคาดว่าจะมีขั้วอำนาจใดมาสอดแทรกในการตั้งรัฐบาลหรือไม่ แน่นอนว่าหากพรรคก้าวไกลไปไม่ถึงฝันเก้าอี้นายกรัฐมนตรี ประตูบานถัดไปจะอยู่ที่พรรคเพื่อไทย ในฐานะพรรคที่มีเสียงสสอันดับสอง จะขยับมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแทน และหากวันนั้นมาถึงก็ต้องจับตาว่าพรรคเพื่อไทยจะจับมือกับพรรคก้าวไกลต่อไปหรือไม่ เพราะยังมีเงื่อนไขที่หลายพรรคการเมืองในสภายืนยันว่าจะไม่สนับสนุนพรรคที่ร่วมกับพรรคก้าวไกลแน่นอน ขณะที่ฝั่งอำนาจเดิมขณะนี้เหลือเพียงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเท่านั้นที่ยังอยู่ในเส้นทางการเมืองต่อไป แตกต่างจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ประกาศวางมือทางการเมืองไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนนักการเมืองที่อยู่รอบตัวของพลเอกประวิตรยังมีหวังว่าสถานการณ์ในอนาคตจะกลับมาเข้าทางพรรคพลังประชารัฐอีกครั้ง จนสามารถกลับไปตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ ขณะเดียวกันน่าสนใจว่าบทบาทของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากับตำแหน่งประธานวิปพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งทำหน้าที่ประสานกับพรรคการเมืองอื่น จะเดินเกมต่อไปอย่างไร เพื่อให้พรรคพลังประชารัฐได้เปรียบในสมการทางการเมือง โดยเฉพาะสิ่งที่ร้อยเอกธรรมนัสยืนยันในครั้งล่าสุดว่าสถานการณ์ขณะนี้หากเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องให้พรรคการเมืองที่มีเสียงรองลงมาในการจัดตั้งรัฐบาลแทน แต่ประเด็นนี้หลายฝ่ายมองว่าพรรคเพื่อไทยที่รู้อยู่เต็มอก เพราะหากตัดสินใจพลิกขั้วไปจับมือกับพรรคพลังประชารัฐ ย่อมถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์กลับมาทันที และจะมีผลต่อความนิยมในอนาคตอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังต้องจับตาไปที่ทักษิณชินวัตรกับข่าวล่าสุดที่แพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยออกมาระบุว่าอาจเลื่อนกลับประเทศไทย โดยเลยกำหนดการเดิมในเดือนกรกฎาคมนี้ออกไป โดยประเด็นการกลับบ้านนั้นก็อยู่ในจังหวะที่คนแดนไกลต้องตัดสินใจให้ชัดเจนอีกครั้ง ท่ามกลางกระแสที่เกิดขึ้นสารพัดดีลกับพลเอกประวิตรที่หลายฝ่ายจับตามาตลอด หากที่สุดแล้วพรรคก้าวไกลไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ เพราะอาจมีสมการที่รัฐบาลปรองดองที่มีพลเอกประวิตรขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อเดินหน้านโยบายก้าวข้ามความขัดแย้งที่เป็นจุดยืนของพรรคพลังประชารัฐที่เคยประกาศไว้ก่อนการเลือกตั้ง ดังนั้นในศึกยกแรกต่อการโหวตนายกรัฐมนตรีขณะนี้ก็ทราบแล้วว่าเกมทางการเมืองจะขยับไปทิศทางใด เมื่อทุกความเคลื่อนไหวใต้ดินและบนดิน ย่อมมีผลต่อความเป็นไปของขั้วอำนาจซ้ายและขวาทั้งสิ้น